อีกหน่วยงานหนึ่งว่าหน่วยงานนี้มีความดีอะไรบ้างทำอะไรได้เก่ง แล้วก็ให้มีการเปิด มีการพูดกันว่า แต่ละหน่วยงานมี ความดียังไง
คือเขาพยายามสร้างความเชื่อมั่น ทีนี้วิธีสร้างก็คือพูดคุย
ใช่ครับ
นี่เขาพูดคุยกันยังไง เขาไปกินกาแฟพูดคุย หรือว่าเขาโทรศัพท์พูดคุย เขาพูดคุยกันยังไงคะ
เข้าใจว่าเขาจัดสัมมนาขึ้นแล้วก็ให้หัวหน้าองค์กร leader ทั้งหลาย มาพูดทำนองว่าแต่ละ อีกฝ่ายหนึ่งดียังไงทำนองใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านั้นเขาตัวแจนเบอรี่เองเขา
ก็ไปคุยกับ staff ใน
คุยกับ staff เขาคุยกับ CEO เขาเองเข้าใจจุดยืนของแต่ละคน
ใช่
แล้วพอเขาเอามารวมกัน เขาก็ให้แต่ละคนพูด แต่พูดในสิ่งที่ดี
ของอีกฝ่าย
ของอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณเข้ามาร่วมเครือข่ายแล้ว เครือข่ายจะได้ประโยชน์อะไร ซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นคิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีไหมคะ อาจารย์นารินทร์
ก็ดีนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยชมคนอื่น จะชอบติกันมากกว่าเพราะฉะนั้นการชมเนี่ยก็เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการสร้าง trust นะครับตามหัวข้อ ของเอกสารชิ้นนี้
ค่ะ การชมเป็นเรื่องที่ดี
ณะที่ว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เคยมีการทำอย่างนี้มาก่อนเลยแล้วพอทำมีการให้ผู้ชมตรงเนี้ยก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะงั้นแล้วช่วงหลังเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะ
พวกนี้นะคะนอกจากสร้างความเชื่อถือขึ้นมาสร้าง trust ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการสื่อสารทางบวกการที่มองเกี่ยวกับเรื่องของทางบวกนี่มันจะช่วยสร้าง สิ่งที่ดีๆขึ้นมานะคะแล้วเขาก็พยายามพัฒนาเกี่ยวกับกลุ่ม ใช้คำว่า affinity group ด้วย
ค่ะ
นะคะ
โอเค อาจารย์ขออนุญาต เลื่อนมาเป็นอันนี้เพิ่มด้วยคู่นี้ที่อาจารย์พจนาพูดตั้งแต่ต้นก็คือการพยายามสร้างcommon back room ใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์ ออนนดาพูดถึงการสร้าง affinity group ช่วยขยายเพิ่มได้ไหมคะว่า affinity group นี่คือกลุ่มอะไรกลุ่มของใคร สำคัญแค่ไหน
เป็นกลุ่มของคนที่ ทำงานเป็น staff ด้วยนะคะเป็นทำที่เกี่ยวกับ youth program อะค่ะ แล้วก็ทำเป็น HRM แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทางด้าน finance ค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มอยู่ในระดับปฏิบัติการ ไม่ใช่กลุ่ม CEO ใช่ไหมคะ ทีนี้ก่อนหน้าที่จะทำ Common Back Room เนี่ยเขามีการความพยายามที่จะร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างนโยบายอย่างหนึ่งของ MACC ที่เกี่ยวข้องกับ HR ใครจำได้บ้างคะเรื่องอะไร
เรื่องของ payroll อ่ะ
ปิด
อ่าใช่
ประกันสุขภาพ
ค่ะเป็นประกันสุขภาพที่ตอนแรกเป็นเกี่ยวกับ Single Health กับกลุ่มพวกคนพิการ นะคะ
ใช่
แล้วก็ทำพวก Life Insurance ด้วยใช่
คือเขาก็เริ่มต้นจากพยายามรวมhealth benefit ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเขาสามารถรวมได้เนี่ยเบี้ยประกันมันก็จะถูกลง แทนที่จะจ่ายจำนวนสูงให้กับพนักงานจำนวนน้อย ประสบความสำเร็จไหมคะ
ไม่เพราะว่า
ไม่เพราะว่า
ผู้นำ ที่จะชักจูงอะ ไม่ทราบถึงความเข้าใจที่แท้จริงไม่ใช่หน่วยงานด้าน HR
ใช่ใช่
แต่เป็นผู้บริหารระดับสูง
ค่ะ
อาจจะไม่เข้าใจความต้องการว่าถ้าจะเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
พนักงานแบบไหนชอบแพ็กเกจแบบไหนก็เลย ตอบสนองไม่ได้
ค่ะใช่ คือพนักงาน คือตัว CEO ที่ไปถกเถียงกันเรื่อง benefit ตรงนี้เนี่ยไม่รู้รายละเอียด ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่รู้รายละเอียดก็เลยไม่สามารถที่จะต่อรองไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ในที่สุดแนวคิดนี้ก็ตกไป
ครับ
ทีนี้นอกจากนี้แล้วนอกจากแจนที่แจนแบรี่เขาสร้างการประชุมพูดคุยอะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ยเขาทำอะไรต่อคะนอกจากไอ้ affinity group คือเอาคนระดับปฏิบัติการมาพูดคุยกันให้สร้างความเข้าใจร่วมกันเขามีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะ
เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของคน เยาวชนนะคะ เกี่ยวกับเน้นเกี่ยวกับ youth program อะค่ะเกี่ยวกับพวก youth service อะค่ะ
เน้น youth service ในแง่ไหนคะ
เน้นเกี่ยว organization นะคะ เกี่ยวกับ พยายามให้กลุ่มเป็นลักษณะทำเป็น innovator of high order ค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
ทำเป็น innovator ค่ะทำเป็นลักษณะ สนับสนุนพวก ผู้ร่วมงานนะคะให้ เป็นลักษณะเขาใช้คำว่า innovator of high order
เขาสร้างกลุ่ม
สร้างกลุ่ม
Innovator of High Order ขึ้นมาเหรอคะ คือพยายามที่จะสนับสนุน กลุ่มที่ ทำงานเชิงสร้างสรรค์ของเครือข่ายแล้วก็ชูขึ้นมาถูกไหมคะคือเลือกกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็พยายามสร้างเรื่องของผู้นำการทำงานกับการทำงานใน staff ด้วยค่ะกับเจ้าหน้าที่ในกลุ่มนะคะ
ก็คือเขาเน้นไปที่เรื่องของ ไม่ใช่ CEO ไม่ใช่เอาผู้นำมาพูดคุยกันแต่เป็นเรื่องของ staff นะคะระดับ staff ระดับปฏิบัติการ ที่จะสามารถเข้ามา หล่อหลอมวัตถุประสงค์ร่วมกันได้ขององค์กร ทีนี้อุปสรรคสำคัญที่ เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คืออะไรคะ
เข้ามาแล้วจะคุ้มไหม
เข้ามาแล้วคุ้มไหม
ใช่
ใช่ นั่นคืออุปสรรคที่สำคัญ เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่คุ้มสำหรับบางองค์การ
บางที อาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ อันแรก
ค่าใช้จ่าย
เขาบอกว่าได้น้อย
ทำไมบางคนถึงไม่เห็นด้วยกับเรื่องการลดค่าใช้จ่ายตรงนี้
กำลังนึกอยู่
คนอื่นช่วยอาจารย์ ธีรเศรษฐ์ไหมคะ
คิดว่าต้องคือลดจำนวน staff ออกไปอะไร
อ่า
ต้องลด cost
ต้องลด cost บางหน่วยงานก็คือต้องไล่ HR ของตัวเองออก เพราะว่าจะไปหวังพึ่ง HR กลาง เขาก็มองว่าไม่อยาก ถูกต้อง นอกนั้นก็จะมีเช่นว่าองค์กรเล็กๆอาจจะได้ ไม่เท่ากับองค์กรใหญ่ ขนาดขององค์กรต่างกันด้วย นะคะ นี่คืออุปสรรคที่สำคัญทำให้ คนคิดว่าจะไม่เข้าร่วมไม่เห็นด้วย มีอุปสรรคอื่นอีกไหมคะ
เข้ามาแล้วจะออกยังไง
เข้ามาแล้วจ้ะ
Exit strategy ป่ะ
exit strategy กลัวเกิดการพึ่งพาแบบ แน่นเกินไปจนแยกออกมาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นที่สำคัญ มีอะไรอีกบ้างคะ
อาจจะมีความเสี่ยงว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปอย่างที่ว่าก็คือพึ่งพาเขามากเกินไปแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดไอ้ตัวองค์กรกลางเนี่ยมันล่มก็คือแย่กันหมดหรือว่าไม่ใช่ตัวองค์กรแต่ว่าเป็นตัวบุคคลที่ทำงานตรงนั้นนะคะถ้าเกิดเขาลาออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็กระทบกระเทือนกับ องค์กรรอบๆด้วย
ก็คือถ้าเกิดตัวขั้ว ไม่เข้มแข็ง แล้วเครือข่ายจะเป็นอย่างไร แล้วแต่ละสมาชิกจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ อาจารย์จะใช้คำว่าอาจจะยังไม่เชื่อมั่นในตัว MACC มีอะไรอีกบ้างคะที่เป็นอุปสรรค อาจจะลองย้อนนึกกลับไปทฤษฎีที่นำเสนอเมื่อสักครู่นี้ เวลาออกแบบเครือข่ายมี5ประการที่จะต้องตัดสินใจเนี่ย มีประเด็นไหนบ้างที่เราอาจจะได้เห็นในเคสนี้
อันนี้ตอนแรกๆนี่แบบ คนที่เข้ามาร่วมเนี่ยไม่ได้มีมองประเด็น value นี่เหมือนกัน